สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ลุงหนวดกำลังจะพา ชมกำลังรีวิวให้ชมในสวนกระจก เรือนเพาะชำในสวนหลังบ้านนะครับ จะพามาชมกล้วยไม้กันครับตอนนี้กล้วยไม้ อลังการแล้วครับตอนนี้ ไป ตามมาชมเลย อีกฝั่งซ้ายมือนี่เอง กล้วยไม้ของออสเตรเลียนะครับ ของออสเตรเลีย กล้วยไม้เขาเรียกว่ากล้วยไม้กระถางเนาะ พันธุ์พันธุ์ของ ต่างประเทศครับ ของออสเตรเลียจะเป็นแบบเป็นแบบนี้ เป็นกระถาง ต้นไม้ยาวๆอย่างนี้ ตอนนี้ เริ่มอลังการแล้วครับ มาดูดิมาดูดอกของเขาดิ ดอกจะอยู่ทนนานมากเลยครับ ทนนาน จะ เป็นช่อจูมอย่างนี้นะ ประมาณสองเดือน แล้วก็ออกดอกออกมาอยู่จะอยู่ประมาณไม่ไม่ต่ำกว่าสองเดือนครับดอก ถ้าอากาศไม่ร้อนนะ ถ้าอากาศจะอยู่ในระหว่าง สิบถึงสิบห้าองศาจะอยู่นานเป็นเดือนเลย เป็นเดือน กระถางนี้โชคดีหน่อยครับ ออกดอกให้ทุกปี ของแม่ แม่แม่ป้าที่บ้านแกที่ลุงเคยเล่าให้ฟังว่าเมื่อปีกลายนี่แหละ ถ้า เอฟ ซี เคยตามลุงมาตั้งแต่ตั้งแต่ปีกลายนี้เนาะ ลุงไปเอามาจากสวนหลังบ้านครับของแม่แม่ป้าแก ป่วยเป็นโรคมะเร็ง แต่ก็แกก็เสียชีวิตไป ลุงก็เลยไปสวนหลังบ้านแก ลุงก็ได้กล้วยไม้ต้นนี้มามากระถางหนึ่ง ลองเอาลองมาปลูกดู ก็ขึ้นมาอย่างภูมิใจนะครับ ตอนนี้ เอาดอกให้ชมทุกปี กล้วยไม้ของแม่แม่ป้าครับ แม่ป้าได้โรคมะเร็งเสียไปแล้วสงสารแกแกชอบต้นไม้มากเลย ก็ได้มากระถางนี้กระถางหนึ่ง ดูสิกำลัง เป็นจูมก็มี ชอบดอกของเขามากนะสีสีสวนสีสวยมากเลย เหลืองอ่อนๆ นี่ ที่มาที่ไปของกระถางนี้เนาะ อีกกระถางต่อมาครับสองกระถางนี้ อยู่กับคู่กับลุงมาหลายปีแล้วนะเนี่ยหลายปี ถ้าปีไหนโชคไม่ดีก็จะไม่มีดอกครับวันไหนโชคดีก็ปีไหนโชคดีดอกก็จะออกมา เป็นกล้วยไม้ที่ออกดอกยากมากเลย สองปีสามปียังไม่ออก ถ้า ไม่ดีพอครับ ถ้าดีพอก็จะเป็นแบบนี้ สิ อันนี้จะเป็นสีชมพูนะ สีชมพู ชมพูสวยๆเลย ตัวนี้ สองกระถาง เนี่ยกล้วยไม้จากออสเตรเลียจะเป็นแบบนี้นะครับ แพงเลยนะ ตามตามตลาดนี้ขายในกระถางหนึ่งในหลายร้อยบาท ถึงพันเลยนะ ถึงพันเลย เพราะว่าเขาอยู่ได้นานครับ อยู่ทนนาน เพราะอากาศไม่ไม่ร้อนไม่อบอ้าวเหมือนเมืองไทยที่นี่นะ ความเย็นก็อยู่ให้ครองให้เขาอยู่ได้นาน ปีนี้เป็นดอกออกดอกให้แค่สี่กระถางเองข้างนอกนะตั้งหลายกระถางไม่ยอมออกดอกให้ จะอยู่อย่างเงี้ย เป็นสองปีสามปีก็ไม่ออกออกดอกให้ เนี่ยต้องย้ายต้องใส่กระถางใหม่ให้เขาครับแต่ออกดอกมาให้ก็ภูมิใจเนาะ ที่เห็นดอกของเขาเนี่ยภูมิใจเลยแหละ กล้วยไม้กระถางของออสเตรเลียครับ มาฝั่งนี้ สีนี้คือเป็นสี เหลืองอ่อนๆนะเหลืองอ่อนๆเป็นสีที่ ออกดอกง่าย ออกดอกเยอะด้วยแหละเป็นพุ่มเป็นพวงเลยสีเนี้ย เป็นพุ่มเป็นพวง แล้วก็ออกดอกนานเหมือนกันนานเหมือนทุกๆพันธุ์ทั่วไป แต่ช่วงนี้คือในช่วงของกุหลาบเอ่อ <laughs> กุหลาบเปล่าแล้วของกล้วยไม้กำลังออกดอกครับช่วงนี้ เมื่อปลายฤดู หนาวครับฤดูหนาว อลังการเลย นี้ออกดอกให้ชมทุกปีกระถางนี้ แต่มีหลายกระถางอยู่ข้างนอกไม่ออกดอกให้ปีนี้ ไม่ออกดอกให้ นะไปนี่ก็มากระถางสุดท้ายครับ กระถางนี้ของเพื่อนครับเพื่อนให้มาเมื่อ ห้าหกปีที่แล้วเนี่ยกระถางนี้ เพิ่งจะออกดอกให้ปีนี้เป็นปี แรก นะ เป็นปีแรก กำลังจะบานพอดี ดอกใหญ่ครับดอกใหญ่แต่ยังไม่บานไม่เต็มที่พอ เพื่อนซื้อให้มาแล้วก็ก็เก็บไว้เพิ่งออกดอกให้นี่เองปีนี้ ก็สวยงามดีครับดอกของเขานี่ใหญ่ดอกใหญ่ดีอ้วนท้วนเลย ลำต้นลำดอกยาว ยาวเลยยาวมากเลยสิ อยู่ในกระถางเนี่ย เนี่ยปีนี้โชคโชคดีที่ออกดอกให้สี่กระถางเออห้ากระถาง ข้างนอกนี้เหลืออยู่ประมาณสิบกว่ากระถางไม่ออกดอกให้ เลยปีนี้ เออจะเป็นแบบนี้แหละ แต่สีเหลืองอ่อนๆนี้นะออกดอกให้ชมทุกปี ไม่ใช่กระถางนี้ก็อีกกระถางหนึ่งครับเพราะลุงมีหลายกระถาง คือนี่ครับคือกล้วยไม้ของออสเตรเลียครับกล้วยไม้กระถางของออสเตรเลีย ครับ จะเป็นแบบนี้ แต่ยังไงก็บางไทยก็จะสวยกว่าเนาะสวยกว่าแล้วก็หอมดุหอมด้วยทีนี้ไม่มีกลิ่นนะครับมีกลิ่นหอมไม่มี กลิ่นใบของเขาจะยาวๆลักษณะใบจะยาวๆ แข็งๆยาวๆออกมา ขยายพันธุ์นี้น่าจะยากไม่ไม่ยากนะง่ายนะแต่ออกดอกยากหน่อย แค่เราดึงเอาตัดเอา ตรงโคนที่มีรากอะแยกออกมา แต่ต้องใช้เวลาประมาณสักจากต่ำก็สองปีหรือสามปีถึงจะออกดอกให้ครับไม่ใช่ง่ายๆเนี่ยแยกมาเงี้ยถ้ามันแก่ๆมาเงี้ยเราก็เราก็ตัดเอานี้ทิ้งไป ทิ้งไปแล้วก็แยกเอาเอาที่มีมีหน่อออกมาเนี่ยแยกใส่กระถางใหม่ แต่ต้องใช้เวลา มาก็สองปีสามปีถึงเอาดอกให้ทีหนึ่งครับ ไป ผมก็ถ่ายทำให้ชมในสุเรือนเพาะชำนะครับ ตอนนี้ให้ชมดอกกล้วยไม้กัน ฝั่งนี้แล้วก็อีกฝั่งนี้ก็เป็นไม้ประดับ ในในร่มนานาพันธุ์ จำพวกของกุหลาบหินครับทั้งหลาย เออตอนนี้ ก็เคยรีวิวให้ชมกันมาก่อนเนาะ แล้วก็ดอกไออันนี้ก็กำลังออกดอกน่ารักเหมือนกันดอกอะไรลุงก็ไม่ทราบเหมือนกันใครทราบไหมดอกนี้ ใครทราบไหม นี่ ออกดอกให้ตลอดเลย สีสวยดี เออ ไป โอเคนะครับผมกันก็ลุงก็ถ่ายทำรีวิวให้ชมกันเท่านี้ก่อนเนาะก็ไม่มีอะไร ให้ชมกล้วยไม้ในเรือน เพาะชำเรือนกระจกนั่นเองครับผม โอเคนะครับไปขอบคุณที่เรารับชมชมกัน ก็จบเท่านี้ก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ